สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดชีวิตป้าจุรีหอบความฝันเข้ากรุงแท้จริงอาชีพหลักมีหน้ามีตา เชื่อว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับดาว TikTok คนดังอย่างป้าจุรีหรือแม็กไตรนุ่มแก้วเน็ตไอดอลภาคใต้ที่จะมาเผยชีวิตพลิกผันหาเงินได้ถึง56ล้านพร้อมเล่าอดีตที่หาเช้ากินค่ำแบกข้าวสารจุรีเผยถึงยอดวิวสูงสุดน่าจะ 7-8 ล้านจากคนตาม 21 คนผ่านมา 11 เดือนเราไปดูคำค้นจุรีประมาณ 400 ล้านครั้งเล่นคนเดียวในหลายตัวละครสิ่งที่ทำให้หลายคนปรบมือให้และยอมใจในความสามารถคือการที่ทำคลิปเล่นคนเดียวในหลายตัวละครจุรีบอกว่าทำคนเดียวหมดบางคนบอกฟลุกดังง่ายกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ลำบากมากเหนื่อยนอนตีหนึ่งตีสองกว่าจะนั่งร่างว่าทำเรื่องอะไรตอนนั้นทำหลายงานด้วยเป็นผู้ประกาศข่าวรับราชการกลางคืนก็มานั่งทำแบบนี้มีรายได้56ล้านจุรีบอกว่าล่อสัมภากรมาเลยนะจริงๆโดยตัวเราคนเดียวสามารถหาเงินออนไลน์ให้แบรนด์ประมาณ200กว่าล้านบาทได้รายได้เราก็ไม่หนีจากยอดที่บอกตอนแรกย้อนไป13ปีที่แล้วเราแบกความฝันแบกเป้าหมายของตัวเองมาสู้ชีวิตในกรุงเทพมาเรียนหนังสืออยากเปลี่ยนแปลงชีวิตที่บ้านไม่มีเงินเราคิดว่าเราต้องมีการศึกษาก่อนเราต้องหาค่ำกินเช้าหาค่ำวันนี้เพื่อกินเช้าวันถัดไปเราทำงานตั้งแต่เด็กๆไปหาปูเพื่อไปขายในตอนเช้าเอาเงินไปโรงเรียนในวันถัดไปเราคิดว่าต้องมีการศึกษาเป็นพื้นฐานจึงพยายามตั้งใจเรียนมาโดยตลอดแม่ให้เงินมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ 9,000 ตอนนั้นแม่เชี่ยวชาญเรื่องการยืมเงินคนอื่นพอลงรถไฟก็คิดว่าหลังจากนี้จะไม่ขอเงินที่บ้านอีกแล้วเพื่อหาเงินไปเรียนไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านหมูกระทะพนักงานเซเว่นแจกใบปลิวรปภ.เช่าห้องเดือนละ 2,000 อยู่กัน5คนเริ่มจากพนักงานเซเว่นแล้วก็ไปแบกข้าวสารที่เมืองทองเวลาเขาจัดบูธเรามีหน้าที่แบกเพราะค่าตัวมากกว่าได้วันละ500แบกสัก10วันแล้วเอาเวลาไปอ่านหนังสือพอ2ปีครึ่งก็เรียนจบเราทำงานกะกลางคืนก็กลับไปนอนแล้วมีช่วงก่อนเข้างานเราก็อ่านหนังสือถ้าชีวิตเรามีเป้าหมายสิ่งที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายก็คือแรงบันดาลใจตอนเรายังไม่มีครอบครัวใช้พ่อแม่เป็นแรงบันดาลใจจบปริญญาโทและสอบติดราชการทุกวันนี้แม่ไปแต่อนามัยไปแต่โรงพยาบาลไปเปิดยาฟรีให้สังคมได้รู้ว่าลูกรับราชการตัวตนจริงๆเป็นยังไงมีลูกมีเมียแล้วเมีย1ลูก3แฝด1คู่ภรรยาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม.ต้นคบกันหลังจบปริญญาขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ